ช่วงนี้พบกับคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ คุณผู้ชมคะโจทย์ใหญ่สำหรับประเทศไทยก็คือการวางอนาคตที่ดีสำหรับเด็กๆเพื่อที่จะได้ช่วยกันเสริมสร้างอนาคตให้กับประเทศไทยนะคะ อาจารย์คะถ้าพูดถึงโรงเรียนในประเทศไทยก็อาจจะมีคำถามว่าจะสร้างให้ดีได้อย่างไรสำหรับอนาคต ควรจะต้องเฟ้นหาโรงเรียนอย่างไรคะอาจารย์
ครับโรงเรียนดีๆนะครับในประเทศไทยคนมักเข้าใจว่ามีไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะครับต้องไปจ่ายแปะเจี๊ยะให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆครับแต่ที่จริงนะครับโรงเรียนดีๆมีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วถ้าเราสร้างโรงเรียนดีเพื่อเด็กไทยศตวรรษไหนก็อยู่รอดได้ครับวันนี้จะขอเอางานนะครับที่ทาง TDRI นะครับร่วมกับทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มาเล่าให้ฟังครับว่าโรงเรียนดีสำหรับเด็กไทยมีอยู่ที่ไหนในประเทศไทยบ้างครับจะขอยกตัวอย่างนะครับที่เราไปศึกษามาแล้วก็เก็บกรณีศึกษาที่น่าสนใจเหล่านี้ไว้ในเว็บไซต์ 21 ที่เห็นนี่นะครับโดยทีมงานของเรานะครับไปเฟ้นหานวัตกรรมครับว่าโรงเรียนไหนในประเทศไทยมีนวัตกรรมด้านการศึกษาดีๆครับแล้วไปวิเคราะห์ถอดบทเรียนสื่อสารให้เข้าใจง่ายครับเพราะฉะนั้นสามารถเอาไปใช้ประยุกต์ได้กับทุกโรงเรียนครับ
แล้วตัวอย่างของวิธีการเรียนการสอนที่เหมาะกับเด็กในอนาคตที่เฟ้นหามาแล้วคืออะไรคะ
ทุกท่านอาจจะแปลกใจนะครับว่าจริงๆแม้กระทั่งโรงเรียนนะครับที่อยู่ในจังหวัดห่างไกลนะครับอยู่ในพื้นที่ชนบทอย่างเช่นที่ศรีสะเกษนะครับก็มีการสอนคณิตศาสตร์นะครับให้น่าสนใจทำให้คณิตศาสตร์ไม่ใช่ยาขมครับโดยที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้เอาวิธีสอนคณิตศาสตร์แบบญี่ปุ่นนะครับเข้าไปช่วยให้โรงเรียนนี้สอนคณิตศาสตร์แบบใหม่ครับนั่นคือไม่ใช่การสอนโดยครูเป็นคนสอนนักเรียนฝ่ายเดียวแต่ให้เด็กๆนะครับมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้านคณิตศาสตร์ครับอย่างหลากหลายเด็กมาช่วยอธิบายกันเองครับแล้วครูเป็นผู้ส่งเสริมนะครับให้เด็กสรุปได้อย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ทำให้เด็กอยากเรียนนะครับเพราะรู้สึกว่าเรียนแล้วสนุกครับเด็กกล้าแสดงออกไม่กลัวผิดเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์จึงไม่ใช่ยาขมอีกต่อไปครับ
ถ้ามองในแง่วิชาการถ้าไม่ใช้ยาขมด้วยการป้อนข้อมูลมากๆเรื่องวิชาการทางเลือกอื่นคืออะไรคะ
ครับการเรียนการสอนที่สำคัญในสมัยนี้นะครับคือการเรียนการสอนจากทำโครงงานครับแต่มีโรงเรียนในต่างจังหวัดของประเทศไทยครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับคือโรงเรียนบ้านปลาดาวครับมีนวัตกรรมที่น่าสนใจครับคือมีอุปกรณ์มีพื้นที่ประจำไว้ให้เด็กทำของหรือที่เขาเรียกกันว่าเป็น Maker Space นะครับโดยเป็นการต่อยอดจากการทำโครงงานของโรงเรียนต่างๆตามปกติครับ การเรียนการสอนแบบนี้หัวใจสำคัญก็คือเด็กจะเรียนรู้ได้ไม่ใช่ดูคุณครูหรือดูใครทำครับแต่ว่าต้องลงมือทำเองครับเพราะฉะนั้นเรียนแล้วก็จะสนุกแล้วก็ปลุกความคิดสร้างสรรค์ในตัวเด็กออกมาครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านปลาดาวนะครับก็เป็นโรงเรียนต้นแบบที่น่าสนใจครับสามารถสร้าง Maker Space ได้อย่างต้นทุนต่ำและก็ขยายไปกว่า 120 โรงเรียนในประเทศไทยครับโรงเรียนก็เปิดให้คนเข้ามาชมมี Open House อยู่ทุกเดือนครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนวัตกรรมที่น่าสนใจในราคาย่อมเยาด้วยครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในสังคมไทยมีเด็กที่แตกต่างหลากหลาย โดยเฉพาะเด็กที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ โรงเรียนที่จะเฟ้นหาหรือว่าปรับสภาพให้ดีขึ้นควรที่จะให้ความสำคัญกับความแตกต่างอย่างไรบ้างคะ
โจทย์อีกโจทย์หนึ่งนะครับของการศึกษาไทยก็คือเด็กชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กด้อยโอกาสนะครับมักจะมีปัญหาในการเรียนรู้ที่ช้ากว่าเด็กอื่นสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งครับเป็นเพราะว่าเด็กไม่สามารถพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยเขียนอ่านได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีกลวิธีครับโรงเรียนบ้านรักแผ่นดินนะครับที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับค้นพบวิธีทำนวัตกรรมด้านการศึกษาที่น่าสนใจโดยความช่วยเหลือของมูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ครับโดยใช้ภาษาแม่ของตนนะครับเป็นสะพานแล้วค่อยสานต่อภาษาไทยและเมื่อเข้าใจภาษาต่างๆดีแล้วก็จะสามารถเรียนวิชาต่างๆได้ดีครับโรงเรียนนี้นะครับมีนักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กชาวม้งครับเพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนทำให้เด็กสนใจและสามารถเรียนรู้ได้ก็เริ่มจากการใช้ภูมิปัญญาใช้เนื้อหาท้องถิ่นใช้นิทานของชาวม้งมาเป็นตัวเดินเรื่องให้เด็กเล็กได้เรียนรู้กันนะครับแล้วใช้วิธีเขียนภาษาม้งนะครับโดยใช้ตัวหนังสือไทยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะค่อยๆซึมซับตัวหนังสือไทยแล้วต่อมาก็จะสามารถอ่านไทยเขียนไทยได้โรงเรียนค่อยๆเติมวิชาภาษาไทยเข้าไปตามช่วงวัยของเด็กครับและเมื่อเด็กเรียนรู้ได้นะครับอ่านออกเขียนได้อ่านเข้าใจก็จะเรียนวิชาอื่นได้ดีด้วยครับเด็กโรงเรียนนี้จึงมีคะแนน NT นะครับได้เหนือกว่าคะแนนเฉลี่ยของประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลยนะครับว่าทำได้ได้อย่างไรครับ ทางเลือกในการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับถือเป็นทางเลือกนะครับที่เด็กม.ปลายกลุ้มอกกลุ้มใจกันมากนะครับในยุคสมัยของพวกเรานะครับคุณณฐาครับเด็กสายวิทยาศาสตร์อาจจะมีโอกาสเรียนที่สนใจจริงๆเฉพาะแพทย์กับวิศวกรนะครับที่เป็นสาขายอดนิยมแต่ทางเลือกเดี๋ยวนี้มีกว้างไกลครับแล้วโรงเรียนที่ดีนะครับควรจะทำให้เด็กค้นพบตัวเองตั้งแต่มัธยมปลายครับมีตัวอย่างโรงเรียนดีๆนะครับคือโรงเรียนอบจ.ของเชียงรายครับซึ่งเปิดถึง17โปรแกรมนะครับไม่ใช่เฉพาะมีโปรแกรมวิทย์หรือโปรแกรมศิลป์นะครับแต่เปิด17โปรแกรมตั้งแต่เตรียมแพทย์เตรียมวิศวะวิทย์คณิตแบบทั่วไปไปจนถึงการเปิดกีฬานะครับการเปิดโปรแกรมดนตรีการเปิดโปรแกรมจัดการครัวเรือนนะครับ อย่างที่เห็นกันอยู่ในภาพนี้ครับเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกได้ตามความสนใจนะครับเห็นทางไปของชีวิตของตนได้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรโดยการพัฒนาหลักสูตรเหล่านี้โรงเรียนก็ไปร่วมกับพันธมิตรต่างๆเช่นสโมสรฟุตบอลนะครับในเชียงรายนะครับมาคิดหลักสูตรดีๆกันแล้วการเรียนแบบนี้ก็แปลว่าต่อไปมีตลาดแรงงานรองรับครับนี่เป็นตัวอย่างน่าสนใจในระดับมัธยมปลายด้วยครับ
ในภาพรวมค่ะอาจารย์การศึกษาไทยจะมีความหวังจากโรงเรียนที่เฟ้นหาเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่อยากฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็คือเราสามารถสร้างโรงเรียนดีเพื่อเด็กไทยเพื่อให้ศตวรรษไหนเด็กก็อยู่รอดได้ครับเพราะว่าถ้าสร้างทักษะที่ตรงกับความต้องการและเด็กมีทักษะที่ดีพอปรับตัวได้นะครับเด็กจะอยู่รอดได้ครับมาช่วยกันสร้างโรงเรียนให้ดีนะครับซึ่งก็มีหลายวิธีที่หลากหลายอย่างที่นำเสนอในวันนี้ครับท่านที่อยากสร้างโรงเรียนดีนะครับสามารถเข้าไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์ 21 ของเราอย่างที่แสดงในหน้าจอนี้ครับ
และทั้งหมดก็คือคิดยกกำลัง 2 กับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชสำหรับวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ